มื้อนี้ออกไปตะเวนหาซื้อบักพริกมาพี่น้อง โลละร้อยยี่สิบปีนี่อืม ใช้แน่อยู่ ก็ไปได้บักบักพริกหยวกมาอีก โอ้ยแม่นจั่งใดบัดนี้ อันนี้โลสามสิบห้า เป็นพริก อืม เป็นพริกอัน แคะพริก อืม ได้มาโลนึง อันนี้ซื้อมาต่างหาก หน่วยน้อยสิแพงคันหน่วยใหญ่สิโลละร้อยคันหน่วยน้อยสิโลละร้อยซาว นี่แต่บักพริกอ่อยต่อยกันทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ก็แตกลงไป หาถุงบักพริกเบิดเลย อันนี้ห้าสิบบาท น้อยเดียวหน่วยใหญ่ นี่รุ่นนี้เลยข่อยจะมาปั่นเก็บไว้ มันหาพริกกินยากหลาย ต้องไปตะเวนหาแบบอันนี้ ก็ได้มาจบเจือ เพชรมันค่อยได้รุ่นนี่นะ อันรุ่นนี้จังบ่เท่าใดนี่ อันรุ่นนี้นั่นแล้วเลยนี่ อันรุ่นนี้นั่น <laughs> หวาน รุ่นนี้น่ะก็หวาน ได้อรรถรสแบบชาวบ้านเขาเจ้าปลูกนะมันก็สิบ่งามปานใดแบบเหลือคัดนะเหลือเลือกนะ เหลือคัดแบบเกรดงามหั่นนะมันก็ดีมันก็ดีอยู่แต่ว่าเห็นไหมว่า ผู้ให้ขี้หายแต่ว่าก็แซ่บหั้นนะเออนี่เห็นบ่นี่ บ่คือบ้านคือเมืองเขาก็คัดแยกออก บ่บ่เคียม อืม มันบ่งามบ่อันนั้น ก็คัดออกก็มาขายถูกๆโลละสามสิบห้าบาท มาใหม่ๆหิวข้าวพี่น้อง อืม ดู ให้กินสักหน่อย หิวข้าว แต่กินอย่างอื่นก่อนหัวพริกบ้านไม่ค่อย นั่น พอสื่อไม่ค่อย โลละสามสิบห้าสิบ โลละสี่สิบห้าก็มีอืม อืม อันนี้นะโลห้าสิบอันนี้นะ ห้าสิบห้าสิบห้า มีหลายราคามั้งค่อย จักสิกินอันใดพี่น้องเอ้ย จักกินจักสิกินอันใดก่อน หิว อืมอันนั้นก็ว่า อืมมันพอเลยมั้ง อืม อืม ต้องยินแหละ บ่ได้ยิน คือต้องดังหลายมันบ่ได้ยินเสียงแบบ อืม สุกแต่หากออกสมๆหวานๆ อืม บักสาลี่ ฝนตกหนุนเนี่ย ขากลับฝนตกไหล ขาไปบ่ตก สายพานยังเค็งอยู่ หิวแฮง กินแล้วสิปั่นบักพริก อืม ไม่เน่า โอ้ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอตัวกินข้าวซะก่อน <laughs> ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยจ้าสวัสดีจ้า